คลิปนี้เรามารีวิวรถพรวนดินนะครับผมตัวนี้จะเป็นรถพรวนดินนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ โกลเด้นฮอร์น นะครับรุ่น 80F นะครับ จริงๆแบรนด์นี้ก็จะมีอยู่หลายรุ่นนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นกลางค่อนมาทางเล็กนิดนึงนะครับผม ตัวนี้ได้มาราคา 20,000 นิดๆนะครับเป็นมือหนึ่งเลยนะครับ ทีแรกก็กะว่าจะเอารุ่นเล็กๆก็พอนะครับผมราคา ประมาณหมื่นต้นๆนะครับผมก็ราคาน่าสนใจเลยนะครับผมก็จะเป็นพวก รุ่นเล็กนะครับผมรุ่นเล็ก เป็น 5.5 แรงม้านะครับ ก็เป็นรุ่นหมูจิ๋วของเขานะครับผม ก็ แพงขึ้นมาหน่อยนึงก็จะเป็น หมื่นต้นเหมือนกันนะครับผม 13,000 14,000 นะครับผมแต่ก็เราด้วยความที่เราอยากได้ ของแถมนะครับเป็นชุดพรวนชุด ผานไถนะครับใบแหวกต่างๆที่มันใหญ่ขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวซื้อรุ่นเล็กมาก็อาจจะ เสียดายภายหลังนะครับก็เลย บวกอีกนิดหน่อยนะครับได้ผานไถชุดใหญ่เลยนะครับผมใบแหวกใหญ่ผานไถใหญ่นะครับหัวหมูไถนะครับผมหัวหมูไถใหญ่เลยนะครับก็เป็น ของแถมนะครับที่มากับรุ่นนะครับผมก็เลย ไหนๆก็ไหนๆนะครับก็เลยจัดเป็นรุ่นนี้ไปเลยนะครับ 80F นะครับผม 20,000 นิดๆนะครับ ก็รถพรวนดินนะครับพอดีเรามา ทำ กะว่าจะเอามาปลูกผักกินเองนะครับเล็กๆนะครับเป็นแปลงเล็กๆนะครับไม่ได้ถึงขนาดทำเป็นไร่นะครับผม ก็จะเป็น รถ พรวนดินแบบเดินตามแบบนี้นะครับเป็นรถเพลาเดี่ยวนะครับที่หลายคนอาจจะเรียกว่าตั๊กแตนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคือ นะครับจริงๆก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับแต่ ที่เลือกยี่ห้อนี้เพราะว่า ดูบริษัทเขาน่าเชื่อถือดีนะครับแล้วก็ เขาทำมาเป็นหลายรุ่นด้วยนะครับผม เรื่องรถพรวนดินเอ่ยรถตัดหญ้าเอ่ยนะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับสินค้าในแบรนด์ของเขานะครับบริษัทก็ดูน่าเชื่อถือดีนะครับผมก็เลยเลือกตัดสินใจเอา แบรนด์นี้นะครับ ราคาก็ถือว่าอยู่ในเรทที่ ไม่แพงเกินไปนะครับผมเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆในเรทเดียวกันนะครับ ก็ เห็นใน YouTube ทางบริษัทเขาก็ทำ รีวิวออกมาดูใช้งานง่ายน่าสนใจดีนะครับผมน่าเชื่อถือด้วยนะครับก็เลยกล้าสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียนะครับในแบบฉบับของผู้ใช้งานจริงนะครับกับผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับถือว่าเป็นมือใหม่นะครับความรู้สึกมือใหม่ที่ใช้งานจะเป็นอย่างไรนะครับผมแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับจากการทดสอบใช้งานจริงนะครับตัวนี้นะครับ ก็เขาเอามาส่งก็ ใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์นะครับผม1สัปดาห์นะครับผมสั่งไปโอนเงินแล้วก็เข้ามาส่งนะครับตัวนี้ มีค่าส่งอยู่ 1,500 บาทนะครับส่งมาเชียงรายเลยนะครับตัวนี้ จากภาคอีสานนู่นนะครับส่งมาเชียงรายเลยนะครับผมก็ใช้เวลา1สัปดาห์นะครับผมก็ แพ็คส่งมาอย่างดีเลยนะครับก็ แกะใช้งานดูครับก่อนส่งเขาก็จะทำการเช็คเครื่องเช็คอะไรให้ทดสอบอะไรให้นะครับผมก็ถือว่าดีอยู่นะครับ พอมาถึงผมก็ นำมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของเหลวต่างๆนะครับเพราะว่าเขาจะ ถ่ายออกนะครับเราต้องมาเติมเองนะครับแล้วก็ ลองสตาร์ทดูนะครับก็ ชึ่ง2ชึ่งก็ติดแล้วนะครับผมก็ถือว่าสตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับวิธีการใช้งานต่างๆนะครับทางบริษัทเขาก็ทำคลิป สอนทำคลิปแนะนำให้เป็นอย่างดีเลยนะครับมีหลายคลิปเลยนะครับแต่ละรุ่นนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น 80F นะครับ ก็เป็น7แรงม้านะครับผมได้มาผมก็ทดสอบ เดินตามลองใส่เกียร์อะไรลองดูนะครับก็ถือว่ายังไม่คุ้นเคยนะครับผมเพิ่งจะจับ รถพรวนดินเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ก็ถือว่าเครื่องแรงดีเลยนะครับผมเดี๋ยวเรา มาลองทดสอบใช้งานจริงกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียจากประสบการณ์ของผมที่ได้ลองนะครับผม ลุยงานแรกนะครับก็เล่นงานหนักเลยนะครับก็ดินนี้ก็ ไม่เคยผ่านการพรวนการปลูกอะไรมาก่อนนะครับก็ถือว่า เป็นดินที่แน่นนะครับแล้วก็หญ้าก็ขึ้นรกด้วยนะครับผมดิน ลักษณะก็จะไม่พื้นก็จะไม่เป็นพื้นเรียบนะครับผมก็จะเป็นขรุขระหน่อยแล้วก็จะเป็น ร่องรถไถนะครับผม ก็จะมีสูงมีต่ำนะครับมีก้อนหินอะไรปนด้วยนะครับที่สำคัญ หญ้าเต็มเลยนะครับผมก็ไถมันไปทั้งหญ้าแบบนี้เลยนะครับถือว่าลองของหนักกันไปเลยนะครับผมก็ด้วยความเป็นครั้งแรกนะครับก็อาจจะตะกุกตะกักบ้างนะครับผมเราก็ไม่ได้คุ้นเคยด้วยนะครับผม ก็ เวลาเจอร่อง รถไถนะครับร่องของรอยล้อรถไถนะครับมันจะลงไปนะครับการไถมันก็จะไม่สม่ำเสมอนะครับเราก็ต้องงัดรถช่วยมันด้วยนะครับผมก็ เล่นเอา เมื่อยแขนกันไปเรื่อยนะครับผมก็ ถือว่างานหนักเลยนะครับแต่ รถมันก็แรงดีนะครับแรงดีนะครับก็ไปได้เรื่อยๆนะครับผมก็ ใช้งานไปเราก็จะรู้เทคนิคเองนะครับผมว่าจะต้องยกต้องกดช่วงไหนช่วยมันนะครับผม ก็ ทดลองลองผิดลองถูกกันไปนะครับผมแต่โดยรวมก็ถือว่าผ่านเลยนะครับผม ครั้งแรกเราจะใช้ หัวหมูนะครับแหวก เปิดหน้าดินกันไปก่อนนะครับผมเปิดหน้าดินก่อนนะครับก่อนที่เราจะ ใช้การตีพรวนนะครับผมก็ดินค่อนข้างจะแน่นนะครับดินแน่นมากเลยนะครับมี ก้อนหินด้วยเศษไม้ด้วยนะครับผมเศษหญ้านี่ก็เหนียวเลยนะครับผม เราก็ลุยมันไปอย่างนี้เลยนะครับผมทดสอบมันดูนะครับผม หลังจากที่เราไถเปิดหน้าดินนะครับผมเปิดหน้าดินขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะ ทำการเปลี่ยนล้อนะครับเพื่อจะ ตีพรวนนะครับผมตีพรวนให้ดินมันมีความละเอียดขึ้นนะครับผม การถอดเปลี่ยนล้อก็ไม่ยากนะครับเปลี่ยนถอดล้อเก่าออกแล้วก็ เปลี่ยน ชุดตีพรวนเข้าไปแทนนะครับผมไม่ยากนะครับทำคนเดียวได้เลยนะครับผมก็ นี่นะครับรายละเอียดวิธีการต่างๆนะครับก็ดูได้จากคลิปของทางบริษัทเขานะครับเขาทำได้ละเอียด อธิบายได้ดีเลยนะครับล้อไหนล้อซ้ายล้อขวานะครับ เปลี่ยนยังไงนะครับผมก็ถือว่าไม่ยากนะครับผมการเปลี่ยนล้อนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนล้อนะครับเรามา ตีพรวนกันเลยนะครับผมนี่ผม รอประมาณ 2-3 วันนะครับเพื่อให้หน้าดินมันแห้งนะครับประกอบกับเราว่างพอดีนะครับผมก็เลยมา ทำการตีในวันนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ข้อดีข้อหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือมันมี3เกียร์นะครับ3เกียร์เดินหน้านะครับผมทีแรกก็งงว่า มีทำไมตั้ง3เกียร์นะครับในขณะที่รุ่นอื่นเขามีแค่2เกียร์นะครับผม ก็เกียร์2เกียร์3นี่ก็ถือว่าเร็วเลยนะครับแทบจะวิ่งตามกันเลยนะครับผมก็ เพิ่งเข้าใจนะครับว่าความเร็วเอาไว้สำหรับตีพรวนอย่างนี้นะครับมันก็ทำให้เรามาตีได้ละเอียดขึ้นเร็วขึ้นนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะ วิ่งเร็วไปนะครับเราก็กดไว้นะครับเพื่อให้ ตัวค้ำนะครับมันกดไว้นะครับมันก็จะอยู่กับที่นะครับมันก็จะตีพรวนได้นานขึ้นละเอียดขึ้นนั่นเองนะครับผมข้อดีของ มีเกียร์2เกียร์3เพิ่มขึ้นมานะครับผม ล้อมันก็หมุนได้เร็วขึ้นนะครับผมการตีพรวนมันก็จะช่วยให้ละเอียดขึ้นนะครับผม7แรงนี่เหลือๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนใส่เกียร์3ดูนะครับว่ามันจะเร็วแรงไหมนะครับผม นี่ครับใส่เกียร์3ไปเลยนะครับ ล้อนี่ปั่นเร็วเลยนะครับถ้าเราไม่อยากให้มันเดินหน้าเร็วๆเราก็ กดมันไว้นะครับเหล็กค้ำยันด้านหลังนะครับมันก็จะช่วย ชะลอนะครับไม่ให้มันเร็วนะครับเราก็กดมันไว้จะให้มันอยู่กับที่ก็ได้นะครับเราก็ กดมือจับไว้นะครับเหล็กค้ำยันมันก็จะช่วย ดึงล้อไว้นะครับผมนี่นะครับ ก็พอเราเปิดหน้าดินได้ขึ้นมานะครับผมการตีพรวนก็ไม่ยากแล้วนะครับผมมันจะยากตอนขั้นตอนที่เราเปิดหน้าดินนะครับผม สำหรับพื้นที่แคบๆแบบนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ที่ ไม่เรียบนะครับสูงๆต่ำๆไม่สม่ำเสมอแบบนี้นะครับก็จะยากหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็น พื้นที่ราบเรียบดินไม่เหนียวไม่แข็งมากนะครับก็ถือว่าสบายเลยนะครับผมอันนี้ ผมมาลองงานหนักให้ดูเลยนะครับผมก็พื้นที่มันก็จำกัดด้วยนะครับการตีวงเลี้ยวต่างๆก็จะ ยากนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมถ้าเราคล่องแล้วชำนาญแล้วก็ไม่น่าจะยากนะครับผมนี้เราก็จะทดลองใช้ไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ เราพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับการตีพรวนนะครับเรามาดูผลงานกันนะครับ ก็ละเอียดขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับจากดินที่เราเห็นเป็นก้อนๆที่เราเปิดหน้าดินขึ้นมานะครับผมจริงๆเรา อยากให้มันละเอียดกว่านี้เราก็วนไปอีกสักหลายๆรอบนะครับมันก็จะละเอียดขึ้นนะครับผมนี้ ผมก็วนไปไม่กี่รอบนะครับผมเอา มาดูผลงานกันก่อนนะครับผม ก็แค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับผมก็ จะเอาอีกหลายๆรอบก็ขี้เกียจแล้วนะครับ นี่ครับดินก็ถือว่า ร่วนระดับหนึ่งนะครับผมก็ ครับมีทั้งก้อนหินนะครับมีเศษไม้มีก้อนหินก้อนกรวดนะครับผม บางทีก็ ไถไปก็เจอรากลำไยก็มีนะครับผมอันนี้ครับเศษกระเบื้องนะครับ ก็ ผลงานก็เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับการ ตีดินพรวนดินนะครับผมนี่นะครับ ก้อนหินก้อนใหญ่ๆกันเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนเป็นใบแหวกนะครับเพื่อทำการขึ้นแปลงนะครับผม เราเปลี่ยนใบแหวกเข้าไปนะครับผมแล้วก็ทำการแหวกร่องยกแปลงกันเลยนะครับผมก็ ด้วยความเป็นมือใหม่นะครับก็อาจจะยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับกับการใช้ใบแหวกนะครับยังไม่เข้าใจหลักการทำงานของมันเท่าไหร่นะครับก็ ลองแหวกไปนะครับแปลงนี้ก็จะขรุขระหน่อยนะครับก็จะเป็นพวก บางทีแหวกไปก็ไปติดรากลำไยอะไรก็มีนะครับเพราะว่าเรายังปรับความลึกความตื้นของใบแหวกยังไม่ค่อยลงตัวนะครับ ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ดูเป็นรูปแปลงขึ้นมานะครับผมก็ เดี๋ยวเราใช้จอบใช้คราด เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับก็จะ น่าจะดูดีขึ้นนะครับก็หลังจากที่เราใช้ จอบ เลาะๆขอบๆมันหน่อยนึงแล้วก็ใช้คราดปาดหน้าดินให้มันราบเรียบหน่อยนึงก็จะดูดีขึ้นนะครับเป็นรูปแปลงที่มันดูดีขึ้นนะครับผมเท่านี้สำหรับมือใหม่ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับผม หลังจากที่เราดูทดสอบการใช้งานนะครับแต่ละฟังก์ชันแต่ละอุปกรณ์นะครับก็ สักระยะหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับผมเป็นการส่วนตัวนะครับผม สำหรับการทดลองใช้งานรถพรวนดินเป็นครั้งแรกนะครับข้อเสียของรุ่นนี้เลยนะครับ ก็คือนะครับการ เข้าเกียร์นะครับซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันเข้าเกียร์ มันดูยากนิดนึงนะครับการสลับเกียร์ไปเกียร์ว่างไปเกียร์ถอยไปเกียร์1เกียร์2เกียร์3นะครับผม บางทีขยับแล้วมันไม่ลงล็อกสักเท่าไหร่นะครับ บางทีก็จะเข้าเกียร์1มันก็อาจจะเลยไปเป็นเกียร์ว่างจะเข้าเกียร์ว่างก็อาจจะเลยไปเป็นเกียร์ถอยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เป็นเพราะว่า เขาอาจจะทำล็อกมาไม่ได้เป๊ะๆนะครับผมบางทีมันก็อาจจะมีเลยบ้างมี ไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ยนะครับบางทีจะเข้าเกียร์2ก็อาจจะไปไม่ถึงครับ เราต้องลองบีบคลัตช์ดูว่ามันเป็นเกียร์ไหนแล้วอะไรเงี้ยครับถึงจะรู้นะครับก็ ถ้าปรับปรุงได้ก็น่าจะดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะอยู่ที่เราด้วยนะครับเราอาจจะไม่คุ้นชินมันสักเท่าไหร่นะครับก็เลย การเข้าเกียร์มันไม่ได้ลงล็อกเป๊ะๆอย่างที่ ชัดเจนอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับบางทีเราก็ต้องใช้ความ ชำนาญความคุ้นเคยอาจจะช่วยได้นะครับผม ข้อเสียข้อต่อมานะครับก็จะเป็นการ ในส่วนของเกียร์ถอยนะครับสำหรับผมนะครับส่วนตัวผมคิดว่า มันเร็วไปนะครับเข้าเกียร์ถอยปุ๊บนี่พอเรา บีบคลัตช์ เพื่อให้มัน ทำงานเนี่ย รถมันจะพุ่งถอยทันทีเลยนะครับซึ่งเกียร์ถอยเนี่ยมัน ค่อนข้างจะเร็วนะครับเราอยากให้มันถอยแบบช้าๆเนิบๆเหมือนกับเกียร์หนึ่งครับแต่มันไม่เนิบนะครับมัน พุ่งมาเลยนะครับเร็วค่อนข้างจะเร็วนะครับบางทีเราอาจจะ ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันระวังอะไรเงี้ยครับมันจะพรวดมาเลยนะครับเกียร์ถอยมันเร็วไปนะครับผมสำหรับผมนะครับ แล้วก็ข้อเสียข้อต่อมา ก็คือในส่วนของการเปลี่ยน ชุดผ่านไถนะครับมาเป็นใบแหวกนะครับเพราะว่า2ชิ้นนี้ต้องใช้ตัวโครงเหล็กนี้ร่วมกันนะครับผม นะครับก็ต้องคลายน็อตออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเอา ใบแหวกออกแล้วก็ จะเปลี่ยนเป็นผ่านไถใส่หรือว่าเปลี่ยนผ่านไถออกเปลี่ยนเป็นใบแหวกใส่นะครับก็ต้องถอดน็อต3จุดนะครับซึ่งการถอดน็อต ในส่วนของน็อตตัวข้างในนะครับมันจะไขยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไปติดใบนะครับผมติดใบนะครับการหมุนน็อตก็ค่อย ต้องหมุนไปทีละนิดทีละนิดนะครับผมน็อตโดยเฉพาะน็อตตัวในนี้นะครับมันติดนะครับมันอยู่ในซอกมันจะเปลี่ยนยากนิดนึงนะครับถ้าจะให้ดีก็ น่าจะให้เป็นโครงของใครของมันเลยนะครับคือถอด ออกทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเข้าทั้งชุดเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะดีกว่านะครับผม สำหรับข้อเสียในส่วนตัวของผมนะครับเท่าที่เจอนะครับก็จะมี3ข้อหลักๆแค่นี้นะครับผมก็ซึ่ง ก็ ถ้าเรามองจากภาพรวมก็ ไม่ใช่ หลักใหญ่ใจความอะไรนะครับผมเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นเพราะว่า เราใช้งานไม่ถนัดด้วยเราเป็นมือใหม่ด้วยนะครับการ ใช้งานบ่อยๆการทำให้คล่องก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับสำหรับข้อเสียที่ผมว่ามาทั้ง3ข้อนี้นะครับก็เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆที่รับได้นะครับผมเมื่อเทียบกับ ข้อดีเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับใช้งานได้จริงนะครับอันนี้มารีวิวกันแบบ ตรงไปตรงมาเลยนะครับไม่ต้องอวยกันเลยนะครับผม ก็ถือว่าแนะนำกันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นกลาง ไม่ใช่รุ่นใหญ่มากนักนะครับผมเทียบกับราคาแล้วก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมรุ่นนี้สามารถต่อเทรลเลอร์ได้ด้วยนะครับผมก็เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ สามารถต่อเทรลเลอร์ นั่งขับไปได้สบายๆเลยไว้บรรทุกของก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมก็ลองติดต่อทางบริษัทดูนะครับ ก็ทีแรกก็กะจะมองว่าหารถมือสองมาใช้นะครับก็ กังวลเรื่องอุปกรณ์ไม่ครบนะครับบางทีมีแต่ชุดไถแต่ไม่มี ชุดพรวนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ก็ ซื้อใหม่ก็สบายใจดีนะครับมีอุปกรณ์ครบเซตเลยนะครับพร้อมจบเลยนะครับสำหรับ การทำงานขึ้นแปลงพรวนดินอะไรนะครับผม ในส่วนของแบรนด์อื่นรุ่นอื่นก็อาจจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับผมซึ่ง ก็ต้องลองศึกษาหาข้อมูลกันดูนะครับผมคลิปนี้ก็อาจจะไม่ครบถ้วนนะครับแต่ก็เอามารีวิวให้ดูกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนอกเหนือจากรีวิวที่ทางบริษัทเขาทำออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นรีวิวจากผมผู้ใช้งานจริงนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม